ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง Cookie Land Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับทุกคนในคลิปนี้ผมก็จะพามาแลกนักเตะนะครับในแพ็คดราก้อนบอลนั่นเองนะครับที่ใช้ดราก้อนบอลห้าดาวแรกนะครับทุกคนมีทั้งหมด หก คนด้วยกันในแพ็คก็เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับในคลิปนี้ก็จะมาพามาแนะนำนะครับว่าใครที่มีดราก้อนบอลแบบจำกัดนะครับควรแลกตัวไหนกันบ้างนะครับทุกคนนะใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะมา สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็เข้ามาที่ในแพ็คเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็มีนะครับดราก้อนบอลห้าดาวนะครับอยู่สองลูกนั่นเองนะก็จะแลกได้ทั้งหมดสองคนนั่นเองนะครับก็จะมีตัว top ๆนะครับที่ค่าพลังนะครับเก้าสิบเก้าอยู่สองตัวนะก็จะเป็น Jack Grealish นะครับหนึ่งตัวนะนี่ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับจากวูฟนะครับนี่ ก็จะเป็นมาซิอุสนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตัวที่เด็ดเหมือนกันนะครับน่าเล่นเหมือนกันนะอ่า ค่าพลังค่อนข้างสมดุลนะครับใครที่อยากได้กองหน้านะครับทุกคนดูครับสกิลมีสกิล double touch long range curler นะครับสกิลชิปสกิลยิงไกลนะครับ ก็ถือว่ามาครบนะใครที่ขาดกองหน้าผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับอ่า ใครที่ขาดกองหน้านะแล้วก็ใครที่ขาดปีกนะครับ ระหว่าง Jack Grealish นะครับจะได้นะครับ ในเรื่อง โอ เวอร์ นะครับอยู่ที่เก้าสิบเก้านะ ค่าพลังก็ถือว่าปรับได้ก็เป็นสไตล์ Creative Playmaker นั่นเองครับ นี่มีสกิลค่อนข้างแจ่มอยู่แล้วนะนี่ ใครอยากเล่นเอาเป็นตัวจริงนะครับให้เลือกเป็น Jack Grealish นะครับสำหรับปีกนะ แล้วก็ใครที่อยากเล่นเป็นตัว super sub นะครับสำหรับปีกนะครับมูริกนะครับสำหรับแฟนเชลซีก็ถือว่าห้ามพลาดเหมือนกันตัวนี้ที่เด็ดนะครับจรวดทางเรียบ อีกหนึ่งคนเหมือนกันนะครับ นี่ครับสำหรับมูริกก็เป็นสไตล์ roaming flank นะครับเลี้ยงตัดในยิงเองนะครับมา นี่ครับสกิลนะครับเข้าไปครับค่าพลังนะนี่จะเด่นๆในเรื่อง speed นะครับ double touch มีนะครับก็จะมีสกิล super sub นั่นเองนะครับ ในใจผมก็อยากได้นะครับมูดิกแล้วก็มาทิอุสนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เขาจะพามาแลกนะครับ Jack Grealish นะครับแล้วก็เป็นมูดิกนะครับในใจก็อยากได้มาทิอุสเหมือนกันนะ แต่ว่าก็จะพามาแลก Jack Grealish กันเลยครับมาครับทุกคน ก็ถือว่าหายนานมากๆครับสำหรับ Jack Grealish ในช่วงนี้นะครับการ์ดเขียวก็ไม่มานะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยนะครับเจ้าของค่าตัวนะครับหนึ่งร้อยล้านเลยนะครับเนี่ยจากแมนซิตี้ครับนี่ มา มาคืนฟอร์มให้กับ Jack Grealish กันครับว่าจะมาโดดเด่นอีกหรือไม่นะครับฮะ อีกหนึ่งคนนะครับก็จะพามาแลกนะครับมูดิกกันเลยนะครับนี่ผมชอบเป็นนักเตะสไตล์ความเร็วอยู่แล้วนะ มาครับ แล้วก็จะพามาอัพนะครับอัพยังไงให้โหดอัพยังไงให้ตึงเหมือนเดิมครับทุกคนมา นี่ครับแลกเป็นที่เรียบร้อยนะอ่ะ กดไปเลยครับ continue ไปครับ เอามาเข้าทีมกันเลยครับทุกคนอ่า ดราก้อนบอลแล้วก็หมดพอดีนะ สองลูกนะครับ มา เอามาเข้าทีมกันเลยครับ งั้นเราเป็นทีมนี้แล้วกันครับมา ปั๊บ นี่ครับมูดิก แทนใครดี เอ็มบัปเป้ก่อนก็แล้วกันนะครับแจ็คมาแจ็ค ไม่ใช่แจ็คเดอะโกดนะครับ มูดิกนะครับมาดูว่าเล่นได้กี่ฝั่งเล่นได้ฝั่งเดียวซะด้วยครับพี่แจ็คของเราล่ะครับเล่นได้กี่ตำแหน่งครับ เป็นสไตล์ครีเอทีฟนะครับอ่ะเอามากองกลางก่อนก็แล้วกันพี่แจ็คอ่า นี่ครับ ผมก็จะพามาอัพ นะครับพี่แจ็คกันก่อนเลยครับมา อัพเลเวลให้เต็มก่อนครับ เลเวลเต็มอยู่ที่สามสิบสี่นะใส่ไปเลยครับ ปั๊บจะเน้นอยู่ที่ หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับเพราะว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหเปลืองเหมือนกันนะ สามสิบสี่ครับทุกคนมาไปเลย อ่า ปั๊บอ่าพี่แจ็คของเราครับ แล้วก็ผมจะพาอัพเป็นแบบ auto กันก่อนเลยครับมาดูกันนะครับสำหรับค่าพลังนะครับจะเป็นยังไงถ้าแบบเป็น auto นะครับอ่า ถ้าแบบ auto นะครับก็ได้เก้าสิบเก้าอยู่แล้วนะครับผมจะลองเปลี่ยนเป็นโค้ดนะครับที่มี booster นะครับ สอง booster นั่นเองนะครับอ่าก็เป็นอาร์เตต้านะครับ นี่ครับเก้าสิบเก้าเหมือนกันครับ สำหรับ Jack Grealish นะครับก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบอายุยี่สิบเก้าแล้วนะครับทุกคนก็เป็นสไตล์ Creative Playmaker นะครับเล่นทั้งหมดนะครับ สามตำแหน่งที่ค่าพลังไม่ลดนะ Overall Rating นะครับเก้าสิบเก้าสูงสุดแล้วถ้าเป็น auto นะ แล้วก็เกมรุกแปดสิบห้าก็ถือว่าดีนะครับถ้าเป็นแบบ auto จะเด่นในเรื่องควบคุมบอลเลี้ยงบอลนะครับเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหกนะครับสำหรับ Tight Possession Dribbling Ball Control นะครับถ้าค่าพลังประมาณนี้นะครับผมแนะนำให้ไปยืนในตำแหน่งกองกลางรุกนะครับอ่าเป็น Creative Playmaker ด้วยนะครับสร้างสรรค์เกมนะ จ่ายบอลอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับแปดสิบสอง เจ็ดสิบแปดนะครับจบสกอร์ก็น้อยนะครับเจ็ดสิบหก ลูกโค้งก็น้อยนะครับแปดสิบเอ็ด speed นะครับแปดสิบสี่ speed ต้นนะครับเก้าสิบเอ็ดยิงแรงนะครับแปดสิบนะครับ balance การทรงตัว เก้าสิบสอง stamina แปดสิบห้านะ มี skill ค่อนข้างจะเหมือนกัน double touch นะครับ long range curler นะครับ dribbling shot one touch pass นะครับ Fighting Spirit ก็มีนะครับก็สามารถเพิ่มได้นะสำหรับ skill นะครับ มาครับ ถ้าเป็นแบบ เพิ่มความเร็วนะครับ ก็ต้องยอมนะครับเสีย dribbling ไปนะครับทุกคนปั๊บมาแบบนี้นะ ลดการจ่ายบอลลงด้วยนะครับ มาหนึ่งปั๊บ แล้วก็มาเพิ่มใส่ speed นะครับทุกคนปั๊บแน่ นี่ครับ ก็จะได้มาเป็น แปดสิบสาม แล้วนะ ต้องยอมเสีย dribbling ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย ปั๊บ นี่นะเรียกประมาณนี้มาเพิ่มใส่ให้มันเป็น speed นะครับ ให้เป็น เก้าสิบเจ็ด ก่อนนะ ยังไม่ได้อีกนะครับ ลดลงอีกนะครับทุกคนปั๊บอืมเหลือแปดแบบนี้นะ เพิ่มใส่เลยครับปั๊บ ได้มา เก้าสิบหก แล้วนะ ปั๊บปั๊บนะครับทุกคน ต้อง ใช้สี่ point เลยนะ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะได้ speed มานะ ต้องยอมทั้ง shooting แล้วก็ low pass ด้วยนะครับ อืม เสียสมดุลค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับ ก็ยัง เก้าสิบเก้า เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอัพแบบนี้นะ เราจะมาดูค่าพลังข้างในกันครับ ถ้าปรับนะครับนี่ ball control dribbling tight possession นะครับ ก็ยัง เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม เก้าสิบสอง อยู่นะ แล้วก็จะเพิ่มนะครับ speed นะครับ เป็น เก้าสิบ speed ต้น เก้าสิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม stamina เพิ่มมาเป็น เก้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ เพิ่มใน speed ขึ้นมาแล้วก็ stamina นะครับทุกคนนี่ เป็น เก้าสิบ นะ ตอนนั้นก็ยังเป็น เก้าสิบ สีฟ้าๆอยู่นะครับสำหรับ ball control dribbling tight possession นะครับ ใครที่ ชอบนะครับที่มีความเร็วเพิ่มมานิดหน่อยนะครับแบบเป็น เก้าสิบ แบบนี้ก็ให้อัพแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับแจ็คกี้ก็ยัง เก้าสิบเก้า เหมือนเดิมนะครับมาต่อมาก็จะเป็นมูดิกนะครับของเซลซีกันบ้างนะครับ ช่วงนี้ฟอร์มกำลังแรงมากๆครับสำหรับเซลซีนะ เต็ม สามสิบสี่ นะครับใส่ไปเลย นี่ครับโอ้โหค่อนข้างเยอะนะ ปาปาเข้ามาครับ ได้มาทั้งหมดนะครับ หกสิบหก point ด้วยกันนะครับมา ปั๊บ ก็ เป็น auto กันก่อนครับ ปั๊บเข้ามาแบบนี้นะฮะเป็น auto ครับ ก็กดเข้ามาเลยนะครับ มาดูกัน ก็จะได้สูงสุดนะครับ เก้าสิบแปด เท่านั้นนะครับสำหรับมูดิกนะ ก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นนะครับสำหรับในร่างนี้ก็เป็นสไตล์ roaming flank นะครับ เล่นได้ทั้งหมด สอง ตำแหน่งนะครับ ปีกต่ำปีกสูงนะ ในท่านในด้านนะครับฝั่งซ้ายนะครับ overall dominating นะครับ เก้าสิบแปด เกมรุก แปดสิบเอ็ด ball control เก้าสิบสอง dribbling เก้าสิบห้า ที่ว่าดีนะ tight possession นะครับ แปดสิบเจ็ด speed นะครับ เก้าสิบหก speed ต้น เก้าสิบเก้า นะครับ อ่า ได้อานิสงส์จากอาร์เตต้าด้วยนะ แล้วก็ยิงแรงนะครับ แปดสิบเอ็ด balance การทรงตัว เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ stamina นะครับ แปดสิบสี่ อ่ะ skill นะครับผมว่าดีหมดเลยนะครับ แต่ว่าเสียดายแอบนิดๆนะครับ มี super sub นะครับ อือหือ stamina ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ขนาดมี super sub แบบนี้นะครับ แต่ว่าผมจะมาอัพนะครับ เพิ่ม speed นะครับ speed ต้นให้กับมูดิกนะครับ ทะลุ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ มา มาอัพเพิ่ม speed กันนะครับ ก็ต้องย้อนลดนะครับ ตอนนี้มีจัมอยู่นะครับ หนึ่ง เอาออกเลยนะ นี่ ออกมาหนึ่งนะครับ แล้วก็มาลดนะครับ dribbling นะครับ ลงมาปั๊บ อ่า แบบนี้จะได้มีอยู่ สี่ point นั่นเองนะครับ สี่ point มาเพิ่มใส่ speed เลยนะครับทุกคน เพิ่มใส่ speed ต้นนะ ปั๊บ นี่ครับ จะได้เป็น เก้าสิบหก แบบนี้ เหลืออยู่ หนึ่ง point นะครับ ถ้าไม่ใส่อันเดิมนะครับทุกคน ก็ให้ลดนะครับ low pass นะครับ ปั๊บ ลงมาแบบนี้ low pass มา หนึ่ง มาเพิ่มใส่ shooting ให้เป็น ห้า ห้า สาม สิบเอ็ด สิบสอง แปด แบบนี้ครับ อืม โอบอเก้าสิบสี่ นะครับ รวม boost ก็ยัง เก้าสิบแปด เหมือนเดิมครับ มาดูค่าพลังกัน นี่ครับ ก็ลดลงมานิดหน่อยนะสำหรับ ball control แล้วก็ dribbling นะครับ ก็ยังแตะอยู่ที่ เก้าสิบ อยู่นะ ค่าพลังก็ยังสวยอยู่ครับ นี่ speed นะครับ เก้าสิบหก speed ต้น หนึ่งร้อย นะครับ ต้องใช้โค้ชนะครับ อาร์เตต้านะครับ หรือว่าเป็นชาบีอลองโซนะครับ โค้ชที่มีบวก speed ต้นให้มานะครับ นี่ถึงจะได้ หนึ่งร้อย ด้วยนะ นี่ครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะ ใครที่เป็นแฟนเชลซีนะครับ ผมว่าห้ามพลาดอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน แล้วก็คลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการรีวิวให้ดูนะครับ ระหว่าง Jack Grealish แล้วก็มูดิกนะครับ อ่า ว่าจะตึงสักแค่ไหนสำหรับสายฟรีหรือว่าของฟรีนั่นเองนะครับทุกคนนะ ใครที่แลกแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง อัพสายไหนกันบ้างก็สามารถมาเมนมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อย คลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ